สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะลองมาติดฟิล์มกันดูนะครับ เป็นฟิล์มFocusนะครับ ครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ของที่เขาแถมมาให้นะครับ เป็นฟิล์มกระจกนะครับ ชุด ผ้านะครับ ผมผ้าซับกระจก นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ นี่แพ็กเกจดูดี นี่นะครับผม เป็นที่ทำความสะอาดหน้าจอนะครับผม นี่ครับตรงนี้ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ใช้สำหรับดึงฟิล์มนะครับ จริงๆใช้สเตทคลีนก็ได้นะครับตัวนี้ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ใช้สเตทคลีน อันนี้ไหนๆเขาให้มาแล้วก็ ใช้สักหน่อยก็ได้ครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นผ้าแอลกอฮอล์ ซับไปหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้ทำความสะอาดนะครับ เม็ดทรายเม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ตั้งไว้สักจุดหนึ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ สะอาดสะอาดนะครับ เช็ดเข้าไปครับ อย่าให้เป็นเม็ดทรายนะครับผม เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ ทำการหยิบฟิล์มมานะครับ นี่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวางให้ตรงเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไล่อากาศนะครับผม ชึบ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  ชึบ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  เดี๋ยวเรามาลอก ออกนะครับ แล้วเราก็ไล่อากาศนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็จะได้สวยงามประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าสำหรับข้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับว่า ติดยังไงนะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับทำความสะอาดก่อนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ใช้ ผ้า ที่มันแถมมาให้นะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้ก็เช็ดไปเลยครับทำความสะอาดไป นิดหน่อยนะครับ พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ผ้าแผ่นเดิมนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็เช็ดไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรของผมนะครับ ก็คือใช้เทปกาวนะครับ ดึง สิ่งสกปรกออกจากจอก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูดสิ่งสกปรกออกไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เมื่อเราเห็นว่าไม่มีสิ่งสกปรกแล้วนะครับ เราก็เริ่ม ลอกฟิล์มเลยนะครับ ตัวนี้ก็วางไปเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำมา เพื่อสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ ไป เดี๋ยว เย็นเย็นเย็น แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้ผ้านี้นะครับ ถูไปเรื่อยๆครับ ถูไปเรื่อยๆ ถูจนอากาศออกหมดนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการติดฟิล์มiPhone 13 นะครับ เป็นฟิล์มของโฟกัสนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ข้างหลังก็เขาก็จะแถมเป็นฟิล์มพลาสติกนะครับ ให้ด้วยนะครับผม ก็ในราคาอยู่ประมาณ 149 บาทนะครับผม หากท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีลูกน้ำเลยนะฮะ ไม่มีอากาศนะครับ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ สวยไหมครับ ก็ด้านหน้านะครับ เจ็บแมว